สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปั้มลมยี่ห้อ BERALA นะครับ เป็นปั้มลม Oil Free oilless หรือว่า oil free ก็คือปั้มลมที่ไม่ต้องเติมน้ำมันอ่ะ เหมือนกับปั๊มโรตารี่ที่เราเห็นตามปั๊มร้านมอไซค์ทั่วไปฮะ อันนี้ซื้อมาจากร้านนี้ครับผม ร้านกิจอมรครับ คลองถมเซ็นเตอร์จ้า นะ โอเค ไปดูกันเลยครับ เราจะมาแกะกล่องกันนะครับผม มีอะไรบ้างในกล่อง เราดูกัน นั่น โอเคครับ ขอโทษ ครับผม ก็จะมีชุดกรองครับ แล้วก็ขาตั้งของปั้มลม นะ ขาตั้งสี่ขาน็อต แล้วก็ที่กรองลมที่ติดกับตัวปั๊ม นะครับผม แล้วนี่ตัวปั๊ม แล้วก็มีคู่มือการใช้งานครับ คู่มือ manual This is manual โอเคจ้ะ เดี๋ยวเรามาเปิดพลาสติกกันก่อนเลยนะครับ ดู ภายรอบๆกัน อุ้ยขอโทษหมา <laughs> หมาเยอะ ไม่อายฮะดูกล้องหน่อย โอเคเรามาดูปั้มลมกันต่อจ้า นะ ก็ ครับผม อะไรก็ไม่รู้ อ่ะช่างมัน เป็น ปั้มลมขนาดเล็กมากเลย เป็นปั้มลมที่ขนาดเล็กมาก ครับผม ขนาดเล็กกระทัดรัดครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามา ทดสอบการใช้งานกันดีกว่า ว่ามันจะเป็นเช่นไรบ้าง มองดาว ลอยอยู่เต็มฟ้า โอเคครับ เราจะลองเปิด on off กันดูนะครับ เป็นไงบ้าง เห็นไหม เสียงไม่ดังเนาะ เสียง โอเคอะ คือเสียงมันก็ไม่ได้ดังอะไรมาก โอเคจ้ะ นี่คือการเทสทดลองการเปิดเสียงฮะ16 กิโลกรัม เก็บลม 9 ลิตร เก็บลมที่ 9 ลิตร ขนาด 16 กิโลกรัม 550 วัตต์ ครับผม โอเคครับนี่แหละครับ ซื้อมาราคา 1,900 บาทครับผม ถูกมากเลยครับในเว็บมัน 3,500 ซึ่งราคาแพงมาก ซื้อมาวันที่ 13 มีนาคมนะครับ ปี 2559 ครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ การรีวิวสิ้นสุดเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ